สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยโดยครูเกตเอง เรามาเจอกันในเรื่องของประโยคภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารชนิดของประโยคที่ 4 แล้ว ยังจำได้ไหมประโยคที่ 1 คืออะไรคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคที่ 2 ประโยคคำถาม ประโยคที่ 3 ประโยคปฏิเสธ และในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของประโยคคำสั่งนะคะ ประโยคคำสั่งเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ใช้ตอนไหน คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนกับคุณครูรูปหล่อท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณครูไปเจอคลิปของท่านน่าสนใจมากเลย แล้วนักเรียนก็จะได้ไม่เบื่อด้วย ฟังเสียงคุณครูหลายๆท่านที่ครูเกตนำมาประกอบการสอนนะคะทำให้นักเรียนไม่เบื่อ แล้วคุณครูก็จะมีเทคนิคเรื่องเล่าสนุกสนานมาเล่าให้นักเรียนฟังด้วย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปเรียนกับครูหนุ่มรูปหล่อคนนี้ก็คือครูเจนะคะ ขอขอบคุณคุณครูเจด้วย ที่มาให้ความรู้กับนักเรียนชั้นป.3 ของเราในวันนี้ นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจฟังนะ เพราะหลังจากเรียนเสร็จแล้วครูเกตมีการบ้านให้หนูทำด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับครูเจกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3/3 ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับคุณครูกฤษดาขาวประภัยหรือว่าครูเจอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกันในวิชาภาษาไทยเรื่องประโยคคำสั่งนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกับคุณครูเก่งไปแล้วนะครับผมในเรื่องประโยคปฏิเสธกับประโยคบอกเล่าใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในเรื่องประโยคคำสั่งกันบ้างว่าคืออะไรนะครับผมเอาละครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันดูสิเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับผมข้อแรก นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของประโยคคำสั่งนะครับผมส่วนข้อต่อไป นักเรียนสามารถแต่งประโยคคำสั่งได้นะครับผมสองข้อนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับผมเอาละครับก่อนที่จะเริ่มเรียนกันไปดูอะไรบางอย่างกันก่อนครับ ประโยคคำสั่งคืออะไรกันนะ นักเรียนสงสัยใช่ไหมครับว่าประโยคคำสั่งเนี่ยคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยค2ประโยคนี้ที่คุณครูจะให้ดูกันก่อน ประโยคแรกครับ ฉันกินข้าวในห้องเรียน ประโยคที่2ห้ามกินขนมในห้องเรียนนักเรียนดูสิครับว่าประโยค2ประโยคนี้คุณครูลองให้นักเรียนลองคิดครับว่าประโยคไหนคือประโยคคำสั่งครับผมในความคิดของนักเรียนประโยคไหนคือประโยคคำสั่งนะครับผมก่อนที่เราจะเรียนกันเนี่ยครูอยากให้นักเรียนลองเดาดูก่อนนะครับผมว่าอันไหนเนี่ยคือประโยคคำสั่งครับผมเอาละครับเริ่มสงสัยใช่ไหมครับ ครูจะยังไม่เฉลยนะครับนักเรียนเอาละเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนว่ามันคืออะไร ประโยคคำสั่งครับคือประโยคที่บอกให้ผู้ฟังเนี่ยได้ปฏิบัติตามให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมง่ายๆก็คือสั่งให้ทำหรือว่าสั่งไม่ให้ทำนั่นเองนะครับผมเอาละครับเราไปดูตัวอย่างคำที่ใช้ในประโยคคำสั่งครับมีดังนี้ คำว่าจง คำว่าอย่า คำว่าต้อง คำว่าห้าม และจริงๆแล้วมีคำอื่นๆอีกนะครับผมโดยคุณครูยกตัวอย่างมาแค่4คำนี้ก่อนนะครับที่เราจะพบเจอได้ทั่วไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าครับจะได้หายสงสัยว่ามันคืออะไรสำหรับประโยคคำสั่ง ประโยคแรกครับห้ามส่งเสียงดังในห้องเรียนนะครับผมนักเรียนสังเกตสิครับว่าประโยคนี้ คำคำใดในประโยคนี้ทำให้เรารู้ได้เลยว่าประโยคนี้คือประโยคคำสั่งครับนักเรียนคำว่า ห้ามนั่นเองใช่ไหมครับผมห้ามส่งเสียงดังในห้องเรียนก็คือบอกให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยรู้ได้เลยว่าห้ามส่งเสียงดังในห้องเรียนเป็นการสั่งนะครับผมต่อไปประโยคที่2อย่าทิ้งขยะในสนามหญ้าคำไหนครับที่ทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าเป็นประโยคคำสั่งคำว่า อย่านั่นเองใช่ไหมครับอย่าทิ้งขยะในสนามหญ้านี่เป็นประโยคคำสั่งนะครับผมต่อไป ทุกคนต้องทำการบ้านส่งครู คำไหนในประโยคนี้ที่ทำให้นักเรียนคิดว่า ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคคำสั่งครับนักเรียน คำว่า ต้องนั่นเองใช่ไหมครับเป็นการบอกนักเรียนว่าต้องทำการบ้านส่งครูนั่นเองเป็นประโยคคำสั่งนะครับผมต่อไปประโยคสุดท้ายจงเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะครับผมคำไหนเอ่ยที่ทำให้เรารู้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำสั่งคำว่า จงนั่นเองใช่ไหมครับนักเรียนจงเขียนคำตอบให้ถูกต้องก็เป็นคำสั่งนั่นเองว่าเราต้องเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะครับผม รู้เลยใช่ไหมครับว่าประโยคคำสั่งเนี่ยคืออะไรนะครับผมและใช้คำอะไรในประโยคนะครับผมเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู2ประโยคแรกก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันที่คุณครูถามครับว่านักเรียนคิดว่า ประโยคใดเนี่ยเป็นประโยคคำสั่งครับระหว่างฉันกินข้าวในห้องเรียนกับห้ามกินขนมในห้องเรียนก่อนเริ่มเรียนเราอาจจะยังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะประโยคไหนนะแต่ตอนนี้เราเรียนกันไปแล้วตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าประโยคไหนคือประโยคคำสั่งเดี๋ยวคุณครูนับ1ถึง3ตอบพร้อมกันนะครับว่าประโยคที่1หรือประโยคที่2 1 2 3ประโยคที่ 2 นั่นเองนะครับผมห้ามกินขนมในห้องเรียนครับคือประโยคคำสั่งนั่นเองนะครับผมเอาละครับก่อนที่จะจบชั่วโมงนี้ครับทวนกันนิดนึงประโยคคำสั่งเราจะมักใช้คำไหนครับคำว่า จง อย่า ต้องห้ามนั่นเองใช่ไหมครับเป็นประโยคที่บอกให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าไม่ให้ปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับเอาละครับ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ และต่อจากนี้ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนกับครูเจแล้ว ก็น่าจะเข้าใจประโยคคำสั่งกันแล้วใช่ไหม ว่ามันจะต้องประกอบด้วยคำอะไรบ้าง คำว่าจง คำว่าห้าม คำว่าอย่า ใช่ไหมคะ เป็นหลักๆเลย ซึ่งคุณครูก็ยกตัวอย่างประโยคให้นักเรียนดูหลายๆประโยคเลย เพราะฉะนั้นภาระงานภาระหน้าที่ของนักเรียนในวันนี้ ก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคคำสั่งมา คนละ 5 ประโยคให้ถูกต้องนะ ถ้าใครตั้งใจฟังเมื่อกี้เนี่ยก็จะสามารถแต่งได้แน่นอนนะคะ เมื่อนักเรียนแต่งประโยคเสร็จแล้วให้เขียนชื่อ ของตัวเองและห้องเรียนของตัวเองนะคะ ถ่ายรูปส่งมาบันทึกการส่งงานด้วยนะคะ วันนี้ง่ายๆไม่ยากเลย เพราะว่าเรื่องของประโยคเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยาก หลังจากที่นักเรียนเรียนครบกันทั้ง 5 ประโยคแล้ว เราก็จะมีแบบฝึกหัดสรุปมาให้ทำกันด้วยนะคะ แต่วันนี้แบบฝึกหัดแค่แต่งประโยคคำสั่งมาจำนวน 5 ประโยคให้ถูกต้อง หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำกันได้นะคะ ตั้งใจทำนะ เสร็จแล้วถ่ายรูปบันทึกการส่งงานมาเลย และสุดท้ายนี้ยังฝากไว้เหมือนเดิม ฝากไว้ตลอด ฝากไว้ประจำนะคะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่นักเรียนทุกคนจะต้องทำก็คือ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ ตอนนี้โอไมครอนแทบจะยึดโอมิครอนหรือโอไมครอนที่เราเรียกกันเนี่ย แทบจะยึดประเทศไทยแล้วนะ ณ วันที่ครูเกตอัดคลิปให้พวกหนูเนี่ย ลามไปแล้ว 55 จังหวัด ประเทศไทยมี 77 จังหวัดนะคะ เกินครึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ป้องกันตัวเองสังเกตอาการตัวเองด้วย ถ้ามีอาการผิดปกติรีบพบหมอนะคะ ถึงแม้มันจะติดง่ายหายเร็วแต่อย่าลืม หนูยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันอันตรายมากสำหรับคนที่ไม่มีวัคซีน ถึงแม้คนที่มีวัคซีนแล้วนะคะ ก็ยังติดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งมาบันทึกการส่งงานกับครูเกตค่ะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้มาดูซิว่าเราจะเจอกันในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ครูเกตฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ